สวัสดีจ้าสบายดีมื้อนี้เฮาก็ บรรยากาศข้างตึกพี่น้อง เฮาก็ข้ามทางมาแล้วเนาะพี่น้อง
There, mommy.
เฮาจะมาออกไปเนาะสวัสดีจ้าสบายดีมื้อนี้เฮาก็ มาส่งเด็กหน่อยเนาะ ขึ้นไปแล้วแล่นขึ้นไปทะขึ้นไปอันทางบนแล้วจ้ะ แต่ว่า เฮามาซื้อน้ำเนาะจะเอาขึ้นไปให้เพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะไปเรียบร้อยแล้วขึ้นไปแล้ว บรรยากาศข้างตึกพี่น้องฮ้อนฮ้อน ก็สิฮ้อนเนาะจ้ะ ย่างเข้าไปนี่ก็สิเป็น ร้านกาแฟเนาะจ้ะ
เราสิเอาน้ำขึ้นไปให้พวกเพิ่นก่อนเนาะแล้วเราจั่งสิลงมานั่งเล่นอยู่นี่เนาะ หลังจากที่เราเอาน้ำขึ้นไปให้พวกเพิ่นแล้วแล้วเนาะ เราก็ลงมาเราสิไปร้านกาแฟเนาะแต่ว่ามาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้เบิ่งเนาะ
แดดกำลังร้อนๆเนาะพี่น้อง สุดยอดเลย เฮาว่าสิมานั่งอยู่ร้านกาแฟเนาะ มี อยู่เทิงๆมีคนหลายมีแต่พวกศิลปินพวกนี้ จ้ะร้านกาแฟ
บาดทีนี้เราก็เข้ามาทางในแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิมาถ่ายเบิ่งว่าทางในมันเป็นจั่งใดเขาก็สิแต่งสวยงามเนาะจ้ะทางใน สิเป็นร้านของอันเจ้าของเป็น คนเลบานอนเนาะจ้ะ เป็นพวกแขกนะจ้ะพวกแขกขาวจ้ะ เขาเจ้ามักค้าขาย
เขาก็สิถามเราเนาะพี่น้องว่าเราสิเอาไปนั่งกินอยู่นี่หรือว่าเราสิเอาออกไป กินอยู่ทางนอกเนาะเอาไผสิไปนั่งอยู่ทางนอกเนาะพี่น้องทางนอกร้อนบ่ร้อนเนาะ เราก็นั่งกินอยู่ทางในแหล้วเนาะอยู่ในห้องแอร์ซะ กาแฟร้านนี้สิแรงเด้อพี่น้องกินแล้วนอนบ่หลับเลยเดะ กินแล้วนอนบ่หลับเลย กินพวกอันน้ำปั่นเอาจ้ะกินพวกน้ำปั่น
ข้อยก็เลยถามนางว่าเอ้าแต่ก่อนข้อยมาสุดก่อนคือเป็นแก้วพลาสติก
It's small cup.
Yeah, I because dining, so I use
Ah, okay. Yeah, thank you. It's okay.
It's okay?
Yeah, sure.
Yeah.
Thank you.
นางก็เลยบอกว่าโอ้เจ้าบ่ได้เอาออกไปกินทางนอกเจ้านั่งทางในข้อยก็เลยบ่ได้ให้แก้วพลาสติกเพิ่นว่าเออก็เลยก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก
แล้วก็สิมีขนมให้สองอันโอ้
เราก็สิมานั่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องอาทิตย์ละสองเทื่อเนาะจ้ะวันพุธกับวันศุกร์เนาะจ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนเด็กน้อยเขามีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะ เด็กน้อยเขามีเรียนเพิ่ม เขาก็เลยบ่ได้มาวันจันทร์ ก็เลยย้ายไปเป็นวันพุธกับวันศุกร์เนาะจ้ะ
ก็สิส้มเค็มๆเนาะพี่น้อง
ปกติก็มานั่งกับหมู่ฟิลิปปินส์เนาะจ้ะหมู่ฟิลิปปินส์สองคนเขาเจ้าก็ มาส่งลูกเรียนคาราเต้คือกันเนาะจ้ะ ก็มานั่งกับเขาหั่นล่ะ สามคนก็มานั่งเว้ากันโซเดกันหนึ่งชั่วโมงคันเราบ่ได้มานั่งอยู่ร้านกาแฟนั่งท่าอยู่ในอันคาราเต้ก็โดนอยู่เดะพี่น้อง
เราก็รับเล็กน้อยแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เราก็รับเล็กน้อยแล้วเนาะ เราก็สิไปคาฟูต่อเนาะไปซื้อของจักหน่อยเนาะ เราก็ข้ามทางมาแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีร้านกาแฟร้านอาหารเนาะพี่น้อง ร้านกาแฟสตาร์บัคอยู่ร้านหนึ่งนี่ ก็มานั่งดูยามหน้าหน้าหนาวเนาะ
พอเข้ามาในห้างเนาะพวกนางก็ฟ้าวแล่นไปเอารถเข็นเนาะเพราะว่าพวกเพิ่นสิเอากระเป๋าเพิ่นใส่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเอาปลาเนาะพี่น้องเอาปลาไป อบไปย่างเนาะพี่น้อง กินกับสลัดเนาะจ้ะ
เราจะมาเอาปลานี่เนาะพี่น้อง
ซื้อของแล้วพอดีพ่อแซมมี่ก็โทรมาว่าอยู่ไสล่ะว่าซั่นสิไปรับเอาก็เลยว่าเอออยู่ในคาฟูมารับเอาแหน่ พอดีเพิ่นเลิกงานพอดีเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมาแวะรับเอา ทางกลับบ้านพอดีจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องเมืองอาหรับก็สิมีแต่ตึกเนาะจ้ะต้นไม้ก็สิบ่ค่อยหลาย บ่ค่อยมีซ้ำนะ มีเขาเจ้าก็ต้องดูแลอย่างดีเนาะจ้ะเพราะว่าต้องใส่ใจบ่แม่นสิปลูกไว้คือบ้านเราเนาะจ้ะ ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆเนาะจ้ะเขาจะมันก็ตายเพราะว่ามันร้อนหลายเนาะจ้ะ ส่วนหลายก็สิมีแต่ตึกหั้นล่ะจ้ะ นี่ก็สิฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีจ้าสบายดี